แน่นอนครับผม ถึงอพาร์ตเมนต์หน้าห้าสี่จะกลัวแต่เรา กรุงบางเขนและต้นคงชิวๆครับผมไม่ยอมแพ้ครับ
ใส่แม่งเลยเว้ย
เออพี่บีมองว่าครับผมตอนนี้เดินขึ้นไปเองไหวครับ
พี่ พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมออกออกตึกไม่ได้พี่เดี๋ยวเสียงดัง <laughs> ชั้นไหน
นี่ห้องนี้แหละ
ตอนนี้ครับผมห้องนี้ครับ พี่บีอยู่มาหลายปีแล้วนะครับผม
แต่ว่าเข้าผมก็ห้องไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า
ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น กุญแจอยู่นี่ครับพี่
โอ้ กูรู้กูจะเข้าห้องไม่ได้แล้ว มึงอะ ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูเข้าห้องไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่บีตรงไปแล้วครับผมห้องสามหนึ่งสี่นะครับ กรุงบางเขนถ่ายรูปไปครับผม
เฮ้ยพี่ห้องผิดเปล่า
เชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ย
มีหนังเอ็กครับพี่บีเปิดหนังเอ็กดูคนเดียวครับผม
ผมอะไรเอ็กอยู่ครับแต่ว่าผมผมไม่
เออ ต้องเยอะกันมันอย่างแน่นอนครับผมพี่บี
นอนครับ
ถอดรองเท้าไว้หน้าห้องเก็บดีด้วยครับผมนี่ต้นคงเก็บรองเท้าให้พี่บีครับ
ไปพี่เข้าไป
โอ้โหเหี้ย
พี่บีมีกัญชาให้ดูไหมพี่
โอ้ครับผม
พี่บี
ซัดเบียร์คนเดียวหลายลังครับดูครับถ่ายไว้ครับผม โอ้โหเครียดจัดครับ
โหไว้กูเหี้ยจัดเลย
มี
พี่บี
มีครับ
กัญชาผมได้กินกัญชาแล้วพี่
มีนะครับ
ผมดูดมาสามบ้องนะ แล้วผมก็ลงไป
โอเคครับผมนี่ครับหนังโป๊ครับพี่บี
อื
จาก
ม
แม่และลูกครับ
ไป
Infinity ครับผม
ไป
บ้าจ่าถ่ายพี่บีนะโอเคครับ
คุณนอน คุณนอนผมไหมคุณนอน
ไม่นอนครับพี่ ผมไม่อยากขยี้กับพี่ครับ
คุณนอนผมไหม
ยิบหายแล้วพี่ครับ
คุณนอนผมเถอะ
ปล่อยให้ผมเดินสะดวกครับพี่
คุณไม่ต้องถ่ายคุณไม่ต้องถ่ายแล้วคุณนอนผมเถอะ
พี่ครับ
พี่บี
ได้ครับ
พี่ครับ ผมไม่เอาครับพี่
คุณนอนกับผม
ผมยอมแล้ว ไม่เอาแล้ว
คุณนอนกับผมฮะ
ไอ้ต้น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 
เอา
คุณต้องนอนกับผมคุณต้องนอนกับผม
ไม่พี่พี่ครับ พี่เก่งไอ้ยี่อะพี่ครับผม
ไอ้ต้น
เฮ้ยพี่โอกาส
คุณต้องนอนกับผม มึงมึงมึงกับตัวถ่ายเลยอะมึงกับตัวถ่าย
ไอ้ต้นไอ้ต้น ดูดูแล้ว
กู
โอ้ยพี่โทษโทษโทษพี่
โอ้ย กูไปเขน
กูไม่สนแล้ว
กูไป
กูไม่สนแล้ว
กูไปเขนนอน
กูไม่สนแล้ว
ไอ้โด
กูไม่สนแล้ว
ไอ้
มึงกับ